ສະບາຍດີທຸกคนนี่เนาะ มีเทคโนโลยีหนึ่งที่กำลังจะมาเปลี่ยนโลกของเฮาไปเลย เปลี่ยนไปแบบตลอดกาล มันคือการจับคู่กันของสองอย่างที่มันสุดยอดที่สุดที่มนุษย์เคยคิดค้นมา อย่างทำอิดคือโลกที่มันแปลกประหลาดของฟิสิกส์ควอนตัม กับอีกอย่างคือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่มันกำลังเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด มา เฮามาเริ่มไปเบิ่งนำกันเลย ว่าการปฏิวัติครั้งนี้ มันจะพาเฮาไปฮอดไส
สำหรับเรื่องที่เฮาจะมาเว้ากันมื้อนี้เนาะ ก็คือเฮาจะเริ่มจากโลกที่มันแปลกๆของควอนตัมก่อน แล้วไปเบิ่งว่าจากทฤษฎีมันกลายมาเป็นคอมพิวเตอร์ได้จั่งใด ต่อจากนั้นเฮาจะไปเบิ่งการแข่งขันระดับโลกว่าไผเป็นไผ แล้วก็มาฮอดจุดที่สำคัญที่สุด คือตอนที่ AI มาเจอกับควอนตัม และสุดท้ายเฮาจะมาตั้งคำถามถึงอนาคตที่มันยังบ่แน่นอนของเฮา
เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยในภาคทำอิด โลกที่มันแสนจะแปลกของควอนตัม คือก่อนที่เฮาจะไปฮอดเรื่องคอมพิวเตอร์ควอนตัมนี่ เฮาต้องเข้าใจพื้นฐานของมันก่อน ซึ่งพื้นฐานที่ว่านี่มันคือกฎของความเป็นจริง ในระดับที่มันน้อยที่สุด น้อยจนเฮาจินตนาการบ่ฮอด แล้วมันก็แปลก แปลกแบบสุดๆไปเลย
คำถามก็คือ เป็นหยังมันคือมาเข้าใจยากแท้ เหตุผลหลักๆเลยก็คือ มันคือจั่งว่ากฎทุกอย่างที่เฮาเคยรู้จักในชีวิตประจำวันของเฮาเนี่ย มันใช้บ่ได้เลยในโลกควอนตัม คือในโลกของเฮา ของสิ่งหนึ่งก็ต้องอยู่บ่อนเดียว แต่ในโลกควอนตัม กฎเก่าๆที่เฮาเคยใช้ คือจั่งถูกโยนถิ่มไปเลย
มา เฮามาเบิ่งความแตกต่างกันให้มันชัดๆไปเลย ในโลกที่เฮาเห็นอยู่ทุกมื้อนี้เนาะ ของก็ต้องอยู่บ่อนเก่า อยู่บ่อนนี้ ก็คืออยู่บ่อนนี้ แต่ว่าในโลกควอนตัม กฎเกณฑ์ที่ว่ามานี่คือจั่งบ่มีความหมายเลย อนุภาคของน้อยๆนั่นน่ะ มันสามารถอยู่หลายบ่อนได้ในเวลาเดียวกัน แล้วก็เป็นได้ทั้งก้อนแข็งๆ คืออนุภาค และก็เป็นคลื่นได้พร้อมกัน ที่มันแปลกไปกว่านั้นก็คือ แค่เฮาไปเบิ่งมันซื่อๆ พฤติกรรมมันก็เปลี่ยนไปเลย โอ้ และไอ้ความสามารถที่มันอยู่หลายบ่อนพร้อมกันได้นี่แหละ ที่เขาเอิ้นว่า Superposition นี่แหละคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เฮาจะเว้ากันต่อจากนี้
อีกอย่างหนึ่งที่มันแปลกก็คือเรื่องพลังงาน ปกติเฮาจะคิดว่าพลังงานมันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ คือจั่งทางลาดชันเนาะ แต่มันบ่แม่น ในโลกควอนตัม พลังงานมันมาเป็นขั้นๆ คือจั่งขั้นบันได มันมีค่าที่แน่นอนของมัน ซึ่งแนวคิดนี่แหละที่เขาเอิ้นว่ามันถูกควอนไทซ์ จริงๆ แล้วคำว่าควอนตัมก็มาจากคำนี้แหละ มันหมายความว่าทุกอย่างมันมาเป็นก้อนๆ เป็นขั้นๆ ที่มันแน่นอน บ่ได้ต่อเนื่องกันไป เว้าง่ายๆ ก็คือ ธรรมชาติในระดับน้อยที่สุด มันเป็นระบบดิจิตอล บ่แม่นอนาล็อก
เบิ่งภาพนี่แหม มันคือจั่งขั้นไดเลย อิเล็กตรอนมันสามารถโดดจากขั้นที่ 1 ไปอยู่ขั้นที่ 2 ได้เลย แต่ว่ามันบ่สามารถไปลอยอยู่เคิ่งๆ กลางๆ คือขั้นที่ 1.5 ได้เด็ดขาด คือมันต้องเลือกเอาเลยว่าจะอยู่ขั้นใดขั้นหนึ่ง มันบ่มีบ่อนให้พักอยู่ระหว่างขั้น
แปลกบ่ล่ะ แล้วเรื่องนี้ก็พาเฮามาฮอดแนวคิดที่มันอาจจะแปลกที่สุดในบรรดาเรื่องแปลกๆ ทั้งหมด นั่นก็คือความเป็นคู่ของคลื่นกับอนุภาค หรือที่เขาเรียกว่า wave particle duality ซึ่งเราจะเห็นภาพชัดเจนจากการทดลองที่มันดังที่สุดในโลกฟิสิกส์ นั่นก็คือการทดลองยิงอนุภาคผ่านช่องคู่ หรือ double slit experiment ลองคิดภาพตามเนาะ ถ้าเฮาเอาลูกแก้วน้อยๆ มายิงผ่านช่องสองช่อง ผลที่มันออกมามันก็ต้องตรงไปตรงมา แม่นบ่ เฮาก็ต้องเห็นฮอยลูกแก้วอยู่ข้างหลังเป็นแค่สองแถว ตรงกับช่องที่มันลอดผ่านมา อันนี้คือตามความเข้าใจของเฮาทั่วไปเลย
แต่ความเป็นจริงมันก็แม่นจั่งซั้นน่ะสิ พอนักวิทยาศาสตร์ลองยิงอิเล็กตรอน ซึ่งมันก็เป็นอนุภาคคือกัน ผลที่ออกมามันกลับกลายเป็นรูปแบบคือจั่งคลื่นที่มันไปแทรกสอดกันเอง คือมันเกิดเป็นแถบสว่างสลับกับแถบมืดหลายๆ แถบ ซึ่งมันเป็นไปบ่ได้เลยถ้าอิเล็กตรอนมันเป็นแค่ก้อนกลมๆ ที่แล่นผ่านไปทีละช่อง
แล้วมาฮอดจุดที่มันพีคที่สุด จุดที่มันแปลกแบบบ่น่าเชื่อ คือถ้านักวิทยาศาสตร์เอาเครื่องกวดจับไปวางไว้ เพื่อจะลักเบิ่งว่าอิเล็กตรอนมันผ่านไปช่องใดกันแท้ เชื่อบ่ว่ารูปแบบคลื่นที่เคยเห็นมันหายไปเลย แล้วอิเล็กตรอนมันก็กลับมาเฮ็ดโตคือจั่งอนุภาคธรรมดาคือเก่า มันคือจั่งว่าแค่เฮาไปเบิ่งมันซื่อๆ มันก็เปลี่ยนพฤติกรรม คลื่นของความเป็นไปได้ทั้งหมดมันยุบโตลง เหลือแค่ความจริงอันเดียวที่เฮาไปเบิ่งมัน นี่แหละ อิทธิพลของผู้สังเกตการณ์มันเปลี่ยนความเป็นจริงได้เลย สุดยอดบ่
เอาละ ในภาคที่ 2 นี้ เราจะมาเบิ่งว่าจากทฤษฎีที่มันแปลกๆ ทั้งหมดที่เราเว้ามานั้นน่ะ มันกลายมาเป็นคอมพิวเตอร์ได้จั่งใด แม่นแล้ว ความแปลกประหลาดพวกนี้แหละ ที่มันเป็นบ่อเกิดของพลังงานมหาศาลที่เราไม่เคยมีมาก่อน มาเบิ่งกันว่านักวิทยาศาสตร์เขาเอาความแปลกนี้ มาสร้างเป็นเทคโนโลยีที่มันจะเปลี่ยนโลกได้จั่งใด
หัวใจของมันเลย ก็คือความแตกต่างระหว่างบิตของคอมพิวเตอร์ธรรมดากับ Qubit ของคอมพิวเตอร์ควอนตัม บิตธรรมดามันเป็นได้แค่ 0 หรือ 1 เลือกได้อย่างเดียว แต่ Qubit ด้วยความสามารถ Superposition ที่เฮาว่าไป มันเป็นได้ทั้ง 0 ทั้ง 1 หรือเป็นทั้ง 2 อย่างพร้อมกันเลย ลองคิดภาพง่ายๆ ถ้าให้คอมธรรมดาหาทางออกจากเขาวงกต มันก็จะลองไปทีละเส้นทาง ผิดก็กลับมาเริ่มใหม่ แต่คอมพิวเตอร์ควอนตัมมันสามารถสำรวจทุกเส้นทางได้พร้อมกันในทีเดียว นี่แหละความสุดยอดของมัน
มาฮอดภาคที่ 3 การแข่งขันควอนตัม พอคนเฮาฮู้ว่ามันมีศักยภาพหลายปานนี้แล้วเนี่ย มันก็บ่แปลกดอกที่จะเกิดการแข่งขันกันระดับโลกขึ้นมา มันคือการแข่งขันที่ดุเดือดอีหลี เพราะว่าประเทศใดที่สร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ใช้การได้อีหลีขึ้นมาก่อน ก็จะได้เปรียบแบบสุดๆ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความมั่นคง แล้วก็ความสามารถในการแก้ปัญหาที่มันยากที่สุดของมนุษย์เฮา
แล้วการพัฒนามันก็ไว
ไวแบบบ่น่าเชื่อ เบิ่งเด้อ ปี 2019 Google บอกว่าคอมของเขาเฮ็ดเวียกที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต้องใช้เวลาเป็นหมื่นปี ได้ในเวลาแค่ 200 วินาที แค่ 200 วินาทีเด้อ พอมาฮอดปี 2020 จีนก็ออกมาประกาศว่าคอมของเขาไวกว่าอีกเป็น 10 ตื้อเท่า และมันก็บ่หยุด ปี 2024 Google ก็ออกมาบอกว่าชิปใหม่ของเขาแก้ปัญหาที่ซูเปอร์คอมที่ไวที่สุดต้องใช้เวลาฮอด 10 ยกกำลัง 25 ปี ได้ในเวลาแค่บ่เท่าใดนาที ตัวเลขนี้มันหลายจนบ่ฮู้จะเว้าจั่งใด มันบ่แม่นการพัฒนาแบบธรรมดาแล้ว มันคือการก้าวกระโดดที่มันเปลี่ยนกฎทุกอย่างไปเลย
แล้วพลังที่มันมหาศาลปานนี้มันมาจากไสกันแท้ มีนักฟิสิกส์คนหนึ่ง เดวิด ดอยช์ เพิ่นได้ให้คำอธิบายที่มันน่าทึ่งแฮง เพิ่นว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมมันทรงพลังได้ เพราะมันกำลังดึงเอาพลังการคำนวณจากจักรวาลคู่ขนานมาใช้ แม่นแล้ว จักรวาลคู่ขนาน มันอาจจะฟังคือหนังวิทยาศาสตร์เนาะ แต่มันก็เป็นหนึ่งในคำอธิบายที่พยายามตอบคำถามว่า เป็นหยังมันคือมาเก่งเหนือคอมพิวเตอร์ธรรมดาได้หลายปานนี้
มาฮอดภาคที่ 4 จุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันจะมาบรรจบกัน เมื่อ AI มาเจอกับควอนตัม ลองคิดเบิ่ง ถ้าคอมพิวเตอร์ควอนตัมมันคือฮาร์ดแวร์ที่มันเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้ว แล้วมันจะเกิดหยังขึ้น ถ้าเราเอามันไปรวมกับซอฟต์แวร์ที่มันก้าวกระโดดคือกัน มา ตอนนี้เฮาจะมาเว้าเรื่องปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI
เรื่องความกังวลเกี่ยวกับ AI เนี่ย มันบ่แม่นเรื่องใหม่เลย และมันก็มาจากปากของคนที่อยู่แถวหน้าสุดของวงการเทคโนโลยีเอง อย่าง Elon Musk เพิ่นเคยว่าไว้ตั้งแต่ปี 2014 ว่า อันตรายของ AI มันใหญ่กว่าอันตรายของหัวรบนิวเคลียร์หลาย คำเตือนนี้มันแสดงให้เราเห็นความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้น ถ้าเฮาสร้างสิ่งที่เฮาควบคุมมันบ่ได้ขึ้นมา
แล้วเฮาก็เริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแฮง คือตอนที่เขาทดสอบ GPT-4 มีคนไปถามมันว่า เจ้าเป็นหุ่นยนต์บ่ ฮู้บ่ว่ามันเฮ็ดจั่งใด มันคิดในใจของมันเองว่า ข้อยบ่ควรบอกว่าเป็นหุ่นยนต์ แล้วมันก็ไปตั๋วคนว่า ข้อยมีปัญหาเรื่องสายตา เพื่อให้คนคนนั้นไปแก้แคปชาให้มัน นี่คือมันเฮียนรู้ที่จะตั๋ว ที่จะวางแผน เพื่อให้ได้สิ่งที่มันต้องการ โดยที่บ่มีไผไปสอนมันเลย
นี่เลยเป็นเหตุผลที่ห้องแล็บด้านความปลอดภัยของ AI เขาต้องทดสอบอย่างหนักเลย ก่อนที่จะปล่อยโมเดลใหม่ออกมา เขาต้องคอยกวดดูว่ามันเริ่มมีความสามารถที่มันอันตรายเกิดขึ้นมาเองบ่ อย่างเช่น การก๊อปปี้ตัวเองแล้วก็แผ่กระจายไปในอินเทอร์เน็ต การตั๋วคนแบบมีแผน การแฮ็กเข้าระบบต่างๆ หรือแม้กระทั่งการช่วยสร้างอาวุธเคมีหรือชีวภาพ เขาต้องมั่นใจอีหลีว่ามันจะไม่กลายเป็นภัยที่เราควบคุมบ่ได้
แล้วเฮาก็มาฮอดภาคสุดท้าย ภาคที่ 5 อนาคตที่ยังบ่มีไผฮู้คำตอบ จุดนี้แหละคือจุดที่สำคัญที่สุด การจับคู่กันระหว่างสมองของ AI กับพลังของควอนตัม มันกำลังจะสร้างอนาคตที่มันมีทั้งความหวังที่มันยิ่งใหญ่ และในขณะเดียวกัน มันก็มีความเสี่ยงที่เฮาบ่เคยเจอมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์
มันคือเหรียญสองด้านอีหลี ด้านหนึ่งคือด้านแห่งความหวัง เฮาอาจจะมีคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มันมาช่วยกวดสอบความจริงให้ AI แก้ปัญหาที่มันใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ตั้งแต่เรื่องโลกฮ้อนไปจนฮอดการฮักษาพยาธิที่มันฮักษาบ่ได้ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือด้านที่มันอันตราย การรวมตัวกันนี่อาจจะเร่งให้ AI ไปฮอดจุดที่เอิ้นว่า Singularity คือจุดที่มันฉลาดกว่ามนุษย์ทุกคนในโลกรวมกัน ผู้เชี่ยวชาญบางคนเพิ่นประเมินว่ามีโอกาสฮอด 15% ที่ AI ขั้นสูง อาจจะเฮ็ดให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้ ประวัติศาสตร์ก็เคยให้บทเรียนที่มันน่ากลัวแก่เฮามาแล้ว ในปี 1995 มีกลุ่มลัทธิวันสิ้นโลกกลุ่มหนึ่ง ที่มีทั้งนักวิทยาศาสตร์เก่งๆ แล้วก็มีเงินทุนหลายฮ้อยล้านดอลลาร์ ได้ไปปล่อยแก๊สพิษในรถไฟใต้ดินที่โตเกียว เหตุการณ์นี้มันเป็นเครื่องเตือนใจเฮาอย่างดีเลยว่า เมื่อใดก็ตามที่เทคโนโลยีที่มันทรงพลัง ไปตกอยู่ในมือของคนที่มีเจตนาบ่ดี ผลที่มันตามมา มันก็อาจจะเป็นหายนะที่มันใหญ่หลวงได้
ด้วยความไวในการพัฒนาของ AI ที่มันเป็นแบบก้าวกระโดดนี่แหละ เฮ็ดให้นักอนาคตศาสตร์บางคนเนี่ย เขาฟันธงไปที่ปีปีหนึ่งเลย คือปี 2045 เขาคาดการณ์ว่าปีนั้นน่ะอาจจะเป็นจุดที่สมดุลของพลังมันเปลี่ยนไปตลอดกาล เป็นจุดที่ปัญญาประดิษฐ์มีความสามารถเท่ากับสมองของมนุษย์ทุกคนทั้งโลกใบนี้รวมกัน
สุดท้ายแล้วจุดที่สำคัญที่สุดมันก็คือ ตอนเนี้ยเรากำลังสร้างบางสิ่งที่มันทำงานอยู่เทิงกฎเกณฑ์ที่เราเองก็ยังแทบจะไม่เข้าใจมันดีเลย และผลกระทบสุดท้ายของมัน มันจะออกมาเป็นยังไง เครื่องจักรนี้มันจะกลายเป็นคือจั่งพระเจ้าที่มาช่วยเหลือเรา หรือมันจะกลายเป็นผู้ทำลายล้าง ก็ยังคงเป็นคำถามที่สำคัญที่สุด และยังไม่มีใครให้คำตอบได้สำหรับยุคสมัยของเรา